หว่านข้าวครับ เห็นหน้านะ ไง เนี่ยดูนี่ครับคนให้กำลังใจจริงๆยังไง สวัสดีครับวันนี้ พบกับช่องครูบ้านนอกคอกนา Channel ครับวันนี้เราจะไป หว่านข้าวภาษาโคราชครับหว่านข้าวเดี๋ยวไปชมกันครับสาธิตก่อน
Run.
มาแล้วครับ ดูครับหว่านข้าวนี่ บรรยากาศดีมากเราไป หาพ่อกับแม่และน้องชายกัน ไปครับ ไปหว่านข้าวกันพ่อกับแม่รออยู่ เกือบเสร็จแล้วผมมาเกือบเสร็จตอนจบมาตอนจบ พระเอก เจ้ามาตอนจบ
Okay.
นี่ครับเป็น รองเท้าให้สมประกอบครับ นี่ครับหว่านไปแล้วครับอันนี้คือนาที่หว่านไปแล้วครับดู ไปแล้ว ทีนี้ข้าวเราทำ ประมาณ88ไร่ครับ ไม่รู้จะได้กี่กระสอบนะครับดู นี่คือฝีมือน้องกับพ่อกับแม่ครับเนี่ยครับ เดี๋ยวไปชมฝีมือผมครับสุดท้าย นี่นายาวไปนี้ประมาณ88ไร่ครับเนี่ย มีนาโคตรเยอะ <laughs> นี่ครับดูเมล็ดพันธุ์ข้าวเราปีนี้ ดูครับนี่ ดูข้าวสวยๆทั้งนั้นเลย ได้กินเยอะแน่นอนปีนี้ ฝนดีครับฝนดีปีนี้ ดูครับปีนี้ก็หว่านเรียบร้อยแล้ว หว่านเรียบร้อย เดี๋ยววิ่งสุดท้ายวิ่งใหญ่ครับ วิ่งนั้นประมาณ65ไร่ครับ วัน ไม่ถึง10 นาทีหมด5 ไร่ นี่คือการทำนาขั้นเทพครับ เหนื่อยไม่ใช่อะไรนะครับถ่าย2 รอบแล้วนะ ดูครับนู่นพ่อกำลัง ฟัดหญ้าออกจากเขาครับนี่ภาษาโคราช ดูนะครับนี่ ดูเหนื่อยมากเลย ตากล้องทำพิษครับอันนี้ นี่ที่เห็นหญ้าแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะปุ๋ยต่อไปจะเป็นปุ๋ยแน่นอนครับ ดูครับนี่ ดู พ่อกำลัง เอายาออก โอ้ยนะพ่อนี่เป็นไง นี่ เห็นหน้านะ ตรงไหน เนี่ยดูนี่ครับคนให้กำลังใจจริงๆยังไง นะครับชายกลาง ดูชายกลางหน่อยชายกลางหากล้องหน่อยนี่เยี่ยมยังไหวอยู่ วันนี้เราหว่าน88ไร่ครับมาดู เหลือ65ไร่สุดท้าย ดูกัน ดู
อะไรวาน3 คน
65ไร่หว่าน3คน10 นาทีเสร็จ เทพวันนี้เป็นการทำนาที่เทพ เดี๋ยวเราไปดูตอนหว่านกันเลยครับ
ฉันออกไปตรงนู้น
ตัวคนละหนาไปเน่า
คนละหนา
เป็นไหมเนี่ย
ต่ออีก
ต่อดี
ก็นั่นน่ะ
ต่อไปนู่นเนี่ย
ต่อไปตามมันไปอ่ะ
หวานก็จะเดิน
ดูตอนนี้สอนอีเน่าหว่านข้าวครับดู ครับ
แล้วก็ถอยหลังเลย
เดินหนาชั่ว แล้วก็หว่านถอยหลังละ
ประมาณนี้ดีนะ
เสร็จไหมวันนี้50 65ไร่นะ ดูครับ
โอ๊ย ทำไมเองต้องมาหวานอะไรกันได้ไหม
หวานได้ก็ดี
ว่าทุกฝนไปไง
หนาด้วยที่มันมีเขา
เอาละครับ เฮ้ยได้ไง ดูครับนี่วิธีดำนาครับ ครูบ้านนอกคอกนา Channel ครับปีนี้ ข้าวงามแน่นอน งามเพราะอีเน่าคนเดียว ดูครับสามพี่น้องตอนนี้ครับ65ไร่ครับ ข้าวงามแน่นอนปีนี้ สามพี่น้องหว่านเองเลย ตอนนี้แม่เป็นตากล้องอยู่ครับตอนนี้ ครับ โอ้ยตัวไหนนาว
โหพูดออกสื่อดูสิ
ต้องน้องเบสดิ
น้องเบสครับน้องเบสคนกลางน้องเบสครับ น้ำไม่ค่อยอาบเท่าไหร่ครับมีฉายาชื่อเน่า
โอ้ เสียชื่อหมด
พอยัง
เอาไปหาไอ้บีดาหือ หาเบสดา
แหม แม่
สวัสดีครับ คนดู 258,999 คน วันนี้แดดไม่ร้อนนะ วันนี้แดดไม่ร้อน
วันนี้แดดกำลังพอดี
ดีครับวันนี้ อากาศกำลังดี
นี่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  นี่นะมันห่างหมดแล้วนี่ รู้ด้วย
เอาผัวได้ครับหว่านข้าวเป็นอีนาวบอกเขาดิ
ติดต่อได้ค่ะ
ทำนาเป็นบอกเขาไป
ทำนาเป็นค่ะน้องโสดไม่มีแฟนค่ะ
อยากได้ผัวพีนาสัก100 ไร่บอกเขาไป
โอ้ย เขาจะมาแล้วเขาจะให้แล้ว
ดูครับการหว่านข้าวเนี้ยข้าวเม็ดข้าวปีนี้งามมากเลย นี่ปีนี้ เอาสัก500 ถุงก็พอปีนี้88 ไร่
ทำไมมันได้น้อย
หว่านข้าวครับ
นี่นะครับเจ้าของนา
เสกไปแล้วเสกคาถา สปลกโตยสปลกเตสปลกโตยสปลกเตจงงอกจงงอก
เออ
โอ้ต่อปาก วันนี้คลิป
ทำไปค่ะ
มีสาระนะครับ ทุกวันไร้สาระตลอด <laughs> เนี่ยดูพิธี นี้เป็น วิธีทำนาของชาวอีสานครับ นี่ครับหว่านข้าว ถ้าไม่มีน้ำเขาก็จะหว่านครับ ถ้ามีน้ำเขาก็จะดำครับ
ชาวโคราชบ้านเรา
โคราชบ้านผิงครับ ถ้ามีน้ำเขาก็จะหว่าน ถ้ามีน้ำเขาก็จะดำ
เอาแล้ว
ไม่ถูกแล้ว มีน้ำมันจะหว่านตม หว่านตมคือมี ขี้โคลนนั่นแหละครับขี้โคลน อันนี้หว่านแห้งครับหว่านแห้ง
จะมีสาระก็ไม่มีสาระเลย
ไม่มีสาระ ไม่มีสาระนะครับ ดูครับ ใกล้จะเสร็จแล้วครับ เหลืออีก ประมาณ15 ไร่ครับ ตอนนี้เสร็จแล้วนะครับ88 ไร่ครับ กำลังเตรียมตัวกลับบ้าน มีเน่ามัดเป็ดเนี่ย <laughs> นี่ครับเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เหลือรถตีครับตอนนี้ เก็บของใส่รถเรียบร้อย ขณะนี้ วันเข่าก็เสร็จสมบูรณ์ไปแล้วนะครับ ฝากติดตามช่องครูบ้านนอกคอกนา Channel ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับ